เสร็จภารกิจเช้าครับ โอ้เช้านี้ อากาศเหมือนหน้าหนาวเลยครับ หลังจากวิ่งฝ่าการจราจรตอนเช้าไปส่งนักเรียนครับ ภารกิจเรา ประจำวัน เช้านี้ ฟ้าเหมือนจะ เข้าหน้าหนาวเลยครับ ลมแรง หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ ส่งนักเรียนกลับมาแล้ว บรรยากาศดีครับวันนี้ ส่งงานครับทุกคน เมื่อเช้าวิ่งฝ่าการจราจรบนสะพานภูมิพลโอ้โห ทุกวันนะครับ6 โมงกว่า7 โมงกว่าบนสะพานภูมิพล ถ้าหลัง7 โมงไปแล้วนะขึ้นไปใน นิ่งสนิทนะครับ7 โมงกว่า8 โมง9 โมงยังไม่ถึง ถ้าช่วง6 โมงกว่า7 โมงอ่ะพอได้อยู่ครับพอตามกันไปได้เรื่อยๆบนสะพานภูมิพลลงถนนพระราม3เช้านี้ภารกิจเช้าครับผม ส่งนักเรียนเช้ากลับมาถึงบ้านแล้วอากาศดีจริงๆท้องฟ้าเหมือนหน้าหนาวเลยครับ เมฆขาวเต็มไปหมดเลย เมฆขาวเต็มฟ้าเลยครับ เหมือนหน้าหนาว มาเร็วเหรอหนาวปีนี้ ปลายฝนต้นหนาว หนาวจะมาแล้วเหรอ เสร็จภารกิจเช้าครับ หากาแฟกิน ได้กาแฟแล้วครับ จัดไปครับทุกคนเช้านี้จิบกาแฟกันครับ บรรยากาศดีๆยามเช้าครับทุกคน สู้กันต่อไปทาเคชิ แดดแจ่มเลยครับ หลังจากฝนตกมาทั้งคืน แต่ก็ยังมืดอยู่นะครับในเมือง มืดมาแล้วครับในเมือง หลังจากที่ไป ฝ่าการจราจรบนสะพานภูมิพลช่วงเช้าส่งนักเรียน หากลับมาก็มืดมาเลยครับ มีแดดแต่ก็ เมฆฝนเยอะครับ สู้ต่อไปครับ หน้าฝน